อิมินาบุญญกรรมเมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาผู้เลิศคนอาจาริโยปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจยาตกา ทางพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชา สุนจันทร์และราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณเลือสูงชาติพระมมาราชอินทาจา พรหมาและอินทราชโลกาปาลาจเทวตา ทั้งถวยเทพและโลกบาลยะโมมิตามนุสสาจา โยมราชมนุษย์มิตรมาชัตตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จ้องพลานสัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทวนหน้าอย่าทุกตนบุญญาณิปกตานิเม บุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภพรสุขังจติวิทังเทนโต ให้สุขสันอย่างล้นขีปังบาเบตโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานปราณสัตว์เล็กทั้งหลายใด ทั้งสัตว์ใหญ่ เราห้ามหัน มิใช่น้อยเพราะเพื่อพลานทางกายาวาจาจิตจงอนุโมทนากุศลถือเอาพรอนุกฤตถ้ามีเวรจงเบื้องปิด อดโทษข้า อย่าผูกไว้ กุศลกรรมอย่างใดหนึ่งเป็นกิจซึ่งควรฝักใฝ่ ด้วยกายวาจาใจ เราทำแล้วเพื่อไปสวรรค์สัตว์ใด มีสัญญาหรือหากไม่เป็นอาสา ผลบุญข้าทำนั้นทุกทุกสัตว์จงมีส่วนสัตว์ใด รู้ก็เป็นอันว่าเคยแล้วตามท วนสัตว์ใด มิรู้ทวนก็เทพเจ้าจงเล่าขาน สัตว์ในโลกีมีชีวิตด้วยอาหารจงได้โพสำราญตามเจตนาข้า นั้นอิมินาบุญญากรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ขิปาหังสุลเพเจวา เราพันได้ซึ่งการตัดตันโหปาทานเจตนังตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดานยะถาจาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิดอุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตต้องและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโควิริยมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสให้ มาลาลปันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตนจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจมพุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่เบื้องอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสมสังโฆนาโทนตโรมะมัง พระสงฆ์ที่พึ่งพยองเตโสตมานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้นมาโรกาสังละพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่องทัสสะปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบปอง มาโรกาสังละพันตุมา อย่าเปิดโอกา แก่มารเทิน อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นสุขนิทุกขโหมิขออย่าได้มีทุกข์อาเวโรโหมิขออย่าได้มีเวรอาพยาปาโช มิ ขออย่าได้มีความเดือดร้อนอานิโค มิ ก็อย่าได้มีความลำบากสุขีอัตตานังบริหารามิ ให้มีความสุขบริหารตนเถิดสัตว์ทั้งปวงในทิศตะวันออกจงเป็นสุขเถิดสัตว์ทั้งปวงในทิศอาคเนย์จงเป็นสุขเถิดสัตว์ทั้งปวงในทิศทักษิณจงเป็นสุขเถิดสัตว์ทั้งปวงในทิศหรดีจงเป็นสุขเถิดสัตว์ทั้งปวงในทิศตะวันตกจงเป็นสุขเถิดสัตว์ทั้งปวงในทิศพายัพจงเป็นสุขเถิดสัตว์ทั้งปวงในทิศอุดรจงเป็นสุขเถิดสัตว์ทั้งปวงในทิศอีสานจงเป็นสุขเถิดสัตว์ทั้งปวงในทิศเบื้องต่ำจงเป็นสุขเถิดสัตว์ทั้งปวงในทิศเบื้องบนจงเป็นสุขเถิดบุญญาสิธานิกตาสยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะมากิโนโหตุสัตตานันตาปมานกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้แล้วในบัดนี้ แห่งบุญอื่นที่ทำไว้ก่อนแล้วยันธานิเมกตังบุญยังเตนะเนโนทิเสนะจา ขีปังสาจิกไรยังหังธัมเมโลกุตเรนวา บุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในบัดนี้ เพราะบุญนั้นและการแผ่อุทิศบุญนั้นขอให้ข้าพเจ้า ทำให้แจ้งซึ่งโลกุตระธรรมเก้า ในทันที สา ธุ สาธุ สา ธุ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมดีอันใด เป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำด้วยกาย วาจาใจ ในอดีตชาติก็ดีในปัจจุบันชาติก็ดีขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่มีภพมีภูมิมีชาติเป็นแดนเกิดมีชรามรณะ มีจิตมีชีวิตมีวิญญาณมีขันธสันดานมีวิบากแห่งกรรมมีการกระทำเจ้ากรรมนายเวรเจ้าการบัญชี จากตุโลกบาลทั้งสี่ยมพบาลมนุษย์หนึ่งสวรรค์หกพรหมยี่สิบอบายภูมิทั้งสี่บัดนี้ข้าพเจ้าสร้างกองการกุศลพ้นทานพ้นศีลพ้นภาวนาพ้นแผ่เมตตา ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีต่อหน้ากันก็ดี ลับหลังกันก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่ามีเวรภัย ชาติหนึ่งภพใด ขอให้ไปสร้างแต่กรรมดีสร้างบารมีของตนให้พ้นภัยผ่าน ลุล่วงบ่วงมารในอนาคตการเบื้องหน้านี้เถิด เยจาพุทธา อติตาจะเยจาพุทธาอนาคตาปัจจุบันนา จะเยพุทธาอหังวันทา มิสัพพทา เยจะธัมมาอติตาจะเยจะธัมมาอนาคตาปัจจุบันนาจะเยธัมมาอหังวันทามิสัพพทา เยจะสังฆาอติตาจะเยจะสังฆาอนาคตาปัจจุบันนาจะเยสังฆาอหังวันทามิสัพพทา มาตาปิตุคุณัง อหังวันทามิสัพพทา ครูอุปชาอาจาริยคุณัง อหังวันทา มิสัพพทา